ໂອເຄເນາະ ຄົນເຮົາເກີດມາທຸกคนก็ต้องมีเวียกมีงานเนาะ หลังจากที่พวกเราได้ทำการล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็พร้อมลุยเวียกงานเนาะ ไปเวียกในเวลาเจ็ดโมงอ่าศูนย์ศูนย์นาทีเนาะให้ฮอดอยู่บ่อนเวียก และนี่ก็คือเวียกงานของพวกเราที่จะเฮ็ดในมื้อนี้เกี่ยวกับการก่อสร้างเนาะ อันดับที่หนึ่งของพวกเราแม่นการเอาปูนขึ้นไปเนาะ โดยการมัดใส่อ่าใส่กาบแล้วอ่าเอามักล้อแล้วขึ้นมาเนาะ นี่แม่นมุมมุมกล้องทางสูงเนาะ หลังจากนั้นจะมีคนหนึ่งครับ แล้วเอามากองใส่กองขี้ทรายเนาะ เป็นเป่าเป็นเป่าและตัดตัดเครื่องตัดเครื่องออกเนาะ เพื่อที่จะสม นี่ก็ยังตัดบัวขาดเทื่อเนาะ เพราะว่า และนี่ก็คือสมแล้วแล้วเนาะ หลังจากที่เราสมด้วยอ่าขี้ทรายและปูนแล้วแล้วเราก็จะเฮ็ดแบบหูแบบนี้แล้วใส่น้ำจากนั้นเราก็มาผสมผสมผสานกันเนาะอ่าหลังจากนั้นถ้าผสมผสานแล้วเราก็ตักใส่คุและเสิร์ฟให้กับผู้ที่จะก่อเนาะ นี่ก็คืออ่าก่อเนาะ นี่จะเป็นพวกทีมงานก่อเนาะ นี่อันนี้คือภาพบรรยากาศในการก่อซึ่งจะมีหลายคนเนาะมันจะมีสี่คนด้วยกันสำหรับมื้อนี้ที่เขาเจ้าก่อเนาะ ส่วนข้าพเจ้าแม่นเป็นผู้สมปูนส่งเนาะ นี่เลยนี่ <coughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะที่เขาเจ้าเฮ็ดนี่หลังหลังจากนั้นในช่วงเวลาที่เขาเจ้าก่อเขาก็ได้นำเอาดินจีเนาะขึ้นไปให้เขาเจ้าเนาะอ่าอยู่บนชั้นที่เขาเจ้ายืนนั่นเนาะอ่าแล้วก็นี่เนาะหลังจากที่พวกเขาได้ทำการก่อสำเร็จแล้ว อันนี้ก็คืออ่าผลงานที่พวกเขาก่อในมื้อนี้เนาะ